ร่มแต่ร่มไม่กาง ไม่ตายแต่จะเป็นยังไง มาชมเร็ว นี่คือ Ben Cornick วัย สามสิบเอ็ด ปี นักดิ่งพสุธาที่กระโดดมาแล้วกว่า หนึ่งพัน ครั้ง เบนมาจากเวลส์ แต่ว่าเขาทำงานเป็นครูสอนให้กับ Skydive Fiji ในฟิจิมาเพียงไม่กี่เดือน เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา เขาได้ไปกระโดดร่มเพื่อความบันเทิง และนั่นก็คือเวลาที่เหตุการณ์ระทึกขวัญเกิดขึ้น ขณะที่เบนอยู่ในอากาศ เขาก็พบว่าร่มชูชีพขัดข้องไม่สามารถกางได้ ความเร็วที่เขาตกลงมา ถึงกับทำให้หลังคารถตู้ด้านล่างยุบตัว เบนไม่ได้เสียชีวิต เขาเพียงแค่ขาหักสามท่อน ข้อศอกแตก แขนหัก และจากหน้า เฟซบุ๊ก ของเขา สะโพกของเขาก็ยังหักอีกด้วย สภาพหลังการกระโดดแย่มาก จนหน่วยแพทย์ฉุกเฉินต้องพันเขาติดกับเพื่อนอีกคนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือที่น่าเศร้าไปมากกว่านั้นก็คือ ทีมแพทย์ที่ฟิจิไม่มีอุปกรณ์พอที่จะช่วยเขาได้ ทำให้เขาต้องไปรับการรักษาที่นิวซีแลนด์แทน ทว่ากำลังทรัพย์ของเบนไม่เพียงพอ ลูกพี่ลูกน้องของเบนจึงได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือ ด้วยการสร้างเพจบน เฟซบุ๊ก ให้กับเขาเพื่อขอรับบริจาค ขณะนี้เขากำลังรักษาตัวอยู่ที่โอ๊กแลนด์ และคาดว่าจะสามารถกลับไปสมทบกับครอบครัว โดยเฉพาะลูกชายตัวเล็กที่แสนจะน่ารักได้ในเร็ววันนี้